สวัสดีครับผมพบกับช่างต้อมเพชรบุรีตามเคยนะครับผมเช่นเคยนะครับผมต่อไปนี้นะครับผมก็ ลงเช้าลงคลิปให้ทุกเช้าทุกวันนะครับผมก็ ช่วงนี้นะครับก็ งานอะไหล่ซ่อมบำรุงเยอะมากนะครับผม อย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพักเท้าของเวฟ125ไฟเลี้ยวเมืองลม นะครับเบิกข้างหนึ่งก็หลายบาทนะครับผมแพงมากเลย นะครับแต่ว่าลูกค้านะครับไม่ต้องตกใจนะครับผม พักเท้านะครับผมสเตย์พักเท้าตัวนี้นะครับ ก็ของลูกค้าไม่ได้แตกหักแต่อย่างใด นะครับผมแต่ว่าส่งมาซ่อมนะครับผมมาซ่อมอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ส่วนมากนะครับ <coughs> พักเท้ารุ่นนี้นะครับที่ส่งมาซ่อมกันนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้เลย นี่นะครับรูมันเฟิกรูมันสึกนะครับก็คือ เวลาใช้ไปนานๆนะครับเนี่ยต้องยางหรือหนวดกุ้ง cable tie รัดแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่รัดนะมันจะเป็นยังไงอ่ะก่อนเราจะแกะจะถอดนะครับผม มันก็จะสั่นครับเวลาวิ่งคนเดียวนะครับผมมันก็จะสั่นอย่างนี้เลยนะครับผมเพราะว่ารูมันสึกมันเฟิกนะครับใช้ไปนานๆแล้วเวลาคนเหยียบขาก็จะ แอ่นลงไปด้านล่างนะครับอันนี้เรามาถอดกันนะครับผมถอดสลักตัวนี้ออกเสร็จปุ๊บ ดึงออกได้เลยนะครับผม มาดูซิว่ามันสึกเยอะขนาดไหนนะครับ เห็นไหมครับผมสึก เยอะมากนะครับนี่เยอะมากเลยแบบนี้ อันนี้เราก็จะ มาทำการซ่อมกันนะครับผม ในการซ่อมเนี่ยก็ ซ่อมได้หลายวิธี นะครับ ตัวเนี้ยเป็นพักเท้าสเตย์พักเท้าที่ลูกค้ามีการพ่นสีบอลมานะครับปกติเนี่ยเขาจะไม่พ่นสีจะเป็นสีเนื้ออลูมิเนียมดิบๆเลยแต่เนี้ยลูกค้าพ่นสีมานะครับผมถ้าเกิดว่าเราเชื่อม มันก็จะเกิดการเขาเรียกว่า สีพองปุ นะครับปุพองเหมือนคล้ายๆว่าคนเป็นหนองเป็นฝีนะครับสีจะปูดออกมาเลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราจะคงความ สวยงามของสีเดิมให้ลูกค้านะครับ เราจะซ่อมแบบไม่เชื่อมไม่พอก เอ๊ะแล้วทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาต่อเลยครับผม หลังจากที่เรานะครับจับสเตย์พักเท้ายึดเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ หลังจากดูคลิปนี้จบนะครับผม จะต้องมีคนส่งมาทำอีกเยอะเลย นะครับ ก็ เดี๋ยวจะทำแบบว่า รอรับได้เลยข้างละ5 นาทีอะไรแบบนี้นะครับผม ก็ ทำได้ แต่ต้องเร็วด้วยนะครับถ้าช้าเดี๋ยวกลัวลูกค้ารอนานนะครับผม อันนี้นะครับ เราจะหาศูนย์มัน แค่ครั้งเดียวแหละ นะครับก็คือเวลา มันเฟิกมันจะเฟิกเดินหน้ามานะ มันจะเฟิกถอยหลังมานะครับเราก็ต้องเจาะอยู่ตำแหน่งเดิมของมัน นะครับ ไอ้ตำแหน่งที่เฟิกเนี่ย เราก็จะไม่เจาะ <coughs> นะครับผม ก็จะ เจาะตำแหน่งเดิม นะครับ ตำแหน่งเดิมของมัน นะครับแล้วก็ จะกึ่งบูทใส่ไปเลย นะครับผมก็ เดี๋ยวเรานะครับ เจาะก่อนนะครับผมล้วงก่อน ล้วงอลูมิเนียมใส่ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของ รูนะครับเราจะขยับเข้าขยับออก อันนี้ก็ ค่อยทำได้นะครับผมแต่อย่างแรกเลยคือ ต้องหาศูนย์กลางมันก่อนนะครับว่า ศูนย์กลางมันอยู่ตรงไหนนะครับ แต่อันนี้นะครับศูนย์กลางก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ ซึ่งดอกเนี้ยเล็กไป นะครับไม่พ้น เพราะว่ารูเฟิร์กก็เฟิร์กเยอะนะครับผม รูเฟิร์กเฟิร์กเยอะมาก อ่ะ เปลี่ยนดอก โตขึ้นมานิดนึงนะครับผม center นะครับ ศูนย์กลางเขาก็อยู่ประมาณ8 มิลนะครับผม ของพักเท้าอลูมิเนียมนะครับ อยู่ประมาณนี้ ก็ ไม่เกินกว่านี้แหละนะครับ รู้ว่าใช้อยู่ประมาณเนี้ย นะครับ อ่ะเริ่มกันเลยครับ วัดก่อนนะครับผมขอวัดขนาดก่อนว่า ได้กึ่งกลางไหมนะครับผม โยไปทางไหน เยอะหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ วัดอ้างอิงนะครับ มาจากสเตย์พักเท้าเดิมนะครับผม เดี๋ยวดูพักเท้าก่อนนะครับพักเท้าหายครับตอนนี้ อยู่นี่ <coughs> นะครับผมนี่คือพักเท้าของเดิม ที่ลูกค้าใส่ นะครับนี่ เราก็ดูว่า ช่วงนี้ครับเขาจะชน นะครับแล้วก็ช่วงรูเนี่ย เขาอยู่ประมาณไหนนะครับเราก็เอาไปวัดกับรูที่เรากำลังจะเจาะนะครับผม ก็ ประมาณนี้แหละนะครับ ได้ตำแหน่งนะครับจัดเลย นะครับ จะนานตอนหาตำแหน่งหน่อยแค่นั้นเอง นะครับแต่พอได้ตำแหน่งแล้ว นะครับก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ เจาะเลยครับผม เจาะ ทะลุลงไปยังข้างล่างเลยนะครับ นี่เห็นมุมนี้ไหม นะครับ เนี่ย เอาลงไปยันข้างล่างอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ เห็นไหมสองรูมันจะได้เท่ากันไง ได้ไม่เยื้องครับ เป็นการซ่อมที่มาตรฐานนะครับผม เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะได้รูนะครับที่มีความโต 12.12 นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ นี่อลูมิเนียมนะครับผมอลูมิเนียม กลึงใส่นะครับผม กลึงอลูมิเนียมกันต่อครับ นี้ก็ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็นะครับกลึงให้ได้ 12.3 นะครับเราจะยัดเข้าไปแบบตึงๆหน่อยนึง นะครับจะไม่เอาพอดีนะเดี๋ยวมันหลวมนะครับ ยัดเข้าไปแบบตึงๆเลยนะครับ วัดก่อนครับ 12.3 อันนี้ 14 มิล เนี่ย ความยาวนะครับความยาว ความลึกก็วัดที่ไอตัวพักเท้าได้เลยครับข้างหนึ่งจะยาวอยู่ประมาณ6มิลนะครับผม สองข้างก็12มิลนะครับผมจะขีดเส้นไว้ก่อนเลย6มิลนะครับ mark ตำแหน่งไว้ก่อน6มิลนะครับ นี่ ได้แล้วทีนี้ก็ความโต 12.3 เท่าเดิม นะครับเราจะอัดเข้าไปแบบปลอกสูบเลยแหละ นะจะตีเข้าไปแบบตึงๆเหมือนว่าเรา อัดปลอกสูบอัดข้อเหวี่ยงเข้าไปอะครับ แน่นๆเลยนะครับ อันนี้ 12.5 นะครับผม อีก2จุดนะครับ ก็จะได้แล้วอลูมิเนียมเกรดดีครับเงาแวบเลยนะครับ โอเคได้แล้วนะครับผม ทีนี้ก็ เราจะทำการที่เรียกว่า ตัดนะครับผมก็จะ ตัดมันออกนะครับ วิธีการตัดก็นี่ครับ ถ้าใช้มีดกลึงตัดก็ได้ครับมันเร็วด้วยแต่ว่ามันจะเสียเนื้อที่อลูมิเนียมไปเยอะนะครับ มันจะเสียพื้นที่เยอะเราก็เลยใช้เลื่อย เดี๋ยวดูเลื่อยอลูมิเนียมกันนะครับ มันนิ่มนะครับเลื่อยแป๊บเดียวก็ขาดแล้วนะครับเล็กขนาดนี้นะครับ ก็จึงเดียวเองนะครับผม ก็เนี่ยครับเลื่อยไปเรื่อยๆครับได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับ จะใช้ใบตัดนะครับผม กลึงตัดก็ เสียดายเนื้อนะครับ เลื่อยนี่แหละคงจะกินเนื้อพื้นที่อลูมิเนียมน้อยที่สุดแล้วนะครับผม ก็เลื่อยไปเรื่อยไม่ต้องรีบครับ นานหน่อยครับคลิปนี้ แต่ว่าได้ เขาเรียกว่าอะไรคลาสสิกคลาสสิกนะครับผมสมัยก่อนเขาก็เลื่อยกันอย่างนี้แหละ <laughs> นะครับ ตอนที่ยังไม่มีใบตัดนะครับยังไม่มีมีดตัด ถามคนเฒ่าคนแก่มาครับก็ใช้เลื่อยบนหัวจับนี่แหละนะครับ เป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับได้ออกกำลังด้วยนะครับผม ปอดจะได้ขยายครับ ใกล้ขาดแล้วครับ เอาละ อันนี้เลื่อยมันไม่ค่อยคมนะครับ ถ้าเลื่อยคมก็แป๊บเดียวแหละนะครับ อันนี้ใบแถมมากับโครงเลื่อยนะครับ ขาดแล้ว นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ กลึงเก็บนะครับผม นี่ กลึงเก็บงาน เราจะกลึงเก็บงานกันนะครับ เราจะทิ้งให้มีขอบไว้หน่อยนึงนะครับผม เดี๋ยวเราจะทิ้งขอบไว้นิดเดียวนะครับนิดเดียวพอ เขาเรียกว่า มันจะมีบ่านะครับบ่ารับ บ่าตัวเนี้ย จะช่วยให้นะครับ เขาเรียกว่า จะช่วยให้อลูมิเนียมที่เรากลึงเนี่ย ไม่ผุบลงไปข้างล่างนะครับ ถ้าจะพูดไปก็คือว่า เขาจะมีบ่ารับแบบนี้นะครับผมนี่จะไปรับรูสเตย์พักเท้า นะครับผม เนี่ยครับจะรับรูสเตย์พักเท้านะครับนี่มีบ่าเห็นไหม พอตีเข้าไปอัดเข้าไปบ่าเขาจะรับอยู่นะครับมันก็จะพุบไปไหนไม่ได้เพราะว่ามันจะมี เขาเรียกว่า เหล็กสเตย์พักเท้านะมันจะล็อกอยู่ด้านบนนะครับมาเดี๋ยวเราลองไปใส่ดูกันครับ นี่นะครับผมก็ ลองใส่ดู ปึ๊บ นี่กำลังตึงๆพอดีเลย นะเดี๋ยวอัดลงไป หรือเอาค้อนยางนะครับกระแทกลงไปสักหน่อยนึง นะครับผม <laughs> มันก็ เข้าแล้วแล้วก็ไม่เสียหายนะครับผมก็ใช้ค้อนยางนะครับผมนุ่มๆนะครับหรือใช้ทองเหลืองค่อยๆนะครับผมแท่งทองเหลืองเล็กๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรากลึงมาตึงๆพอดีพอดีนะครับผมอ่ะเราก็ค่อยๆใส่ไป โอเค นี่ครับ เป็นไงบ้างเดี๋ยวออกมาให้ดู นะครับนี่ มันก็จะเป็นหมุดแบบเนี้ย เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสขออภัยเนี่ยครับเป็นหมุดแบบเนี้ย เนี่ยเท่เลยเป็นไง พักเท้าแบบใหม่นะครับอันนี้ยังลงไม่สุดนะ ยังลงไม่สุดเดี๋ยวต้องค่อยๆเคาะให้มันสุดอีก นิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ทำอีกข้างหนึ่งใส่แล้วก็เจาะรูนะครับ นี่ก็เสร็จอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็เคาะเข้าไปเลยนะครับผม ค่อยๆเคาะเข้าไปครับ เผลอๆจะ แน่นกว่าเชื่อมด้วยนะครับ <laughs> นี่เป็นไง ตัวที่หนึ่งนะครับผม ตัวที่สองนะครับผมนี่นะแล้วก็ ยังไม่สุดนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ไป ไล่นิ่มอลูมิเนียมนะครับผม นี่นะครับผม1 2นะครับเป็นเหมือนกระดุมเลย นะครับทีนี้ถ้าใช้ต่อไปสึก ก็ไม่ต้องเจาะแล้วนะครับผม สึกอีกนะ เอาสกัดไขควงตีออกเปลี่ยนตัวนี้ยัดเข้าไปใหม่ใช้ได้อีกเป็นปีนะครับผม โดยที่นะครับ สีไม่ต้องทำใหม่นะครับผมไม่ต้องพ่นใหม่ นะครับแล้วก็ไม่ต้องมาเชื่อมพอกมิลลิ่ง นะครับถ้าเชื่อมพอกใช้สึกอีกมันก็ต้อง เชื่อมพอกอีกนะครับผม แต่ถ้าแบบนี้นะครับสึกอีกนะเราก็เปลี่ยนบูทอย่างเดียว หรือใครนะครับ อยากได้แบบแข็งๆก็สั่งเป็นเหล็กไปเลยนะครับผมสั่งเป็นเหล็กไปนะครับ บูทเหล็กมากึ่งใส่กันเลย นะครับผมทีนี้ใช้นานยิ่งกว่าเก่าอีกทีนี้ผมจะเอาอะไรอ่ะทีนี้ผมจะกินยังไงอะครับต่อไปลูกค้าไม่สึกกันเลยนะครับผม ตอนนี้บูท นะครับผมบูทสเตย์พักเท้านะครับมันยังใส่ไม่ได้ ยังใส่ไม่ได้เพราะรูมันเล็กกว่านะครับก็ต้องทำการเจาะนะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้ว บูทนะครับผม ขนาดของบูทตัวนี้ก็อยู่ที่6 มิลนะครับผม ก็จะใช้ดอกเจาะ6 มิลเจาะเลย นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เจาะตาบนะ เราไม่ได้เจาะตาบ แต่เราจะเจาะเพื่อให้มันหลวมกว่า สลักสเตย์พักเท้า นะครับผม ถ้าเราเจาะตาบเราต้องเล็กกว่า1 มิล นะครับ 0.7 ถึง 1 มิล แต่เราไม่ได้เจาะตาบเราก็เลยต้อง เอาขนาดที่พอดีนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมันแกว่งซ้ายแกว่งขวาแกว่งหน้าแกว่งหลังมันก็พอดีเองแหละนะครับผมมันก็จะ ไม่ต้องไอ้นี่ ไม่ต้องตึงๆไม่ต้องหนืดๆไม่ต้องฝืดนะครับมันจะพอดีของมันเลยนะครับใช้ดอกพอดีเจาะได้เลยอลูมิเนียมเนื้อนิ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กก็ให้โตกว่านิดนึงก็ได้ เพราะว่าเหล็กนี่มันจะ เจาะเข้ายากกว่าอลูมิเนียมนะครับ อันนี้ก็ จัดการได้นะครับผม เจาะเลยครับฟืด รูที่หนึ่งผ่านไปนะครับผม รูที่สองครับรูที่สองอยู่ด้านล่างนะครับผม รูที่สองด้านล่างนะครับผมจืดเรียบร้อย เอาออกนะครับผม นี่ เป็นไงบ้างครับผมเดี๋ยว ปึ๊บนี่นะครับ1 รู 2 รูนะครับผมตำแหน่งเดียวกันเป๊ะๆเลยเห็นไหม ต่อไป นะครับก็ เอาไอ ไอ้พักเท้าหลังมาลองใส่นะครับผมเห็นนะ เห็นรูไหม นี่ครับผมนี่ต้องกดดันเข้าไปอีกนิดนึง นะครับแล้วก็ใส่สลักมันจึงจีแน่นนะครับผมถ้าเราเจาะพอดีเดี๋ยวมันก็ห้อยอีกนะครับเราต้องเจาะรูกระเถิบเข้ามาด้านใน นะครับด้านในหน่อยประมาณ 2-3 มิลนะครับ แล้วก็ใช้การนะครับ กดนะครับตรงนี้กดได้กดดันเข้าไปนะครับเหมือนรถเดิมๆอ่ะนะครับดันเข้าไปฟึบ แล้วลูกยางมันจะแน่นนะครับผม นี่ครับ ใส่เข้าไปท่านี้ก่อนก็ได้ นะครับผมนี่ท่านี้ มันจะค่อนข้างพอดีมากนะครับรูสลักที่ผมเจาะ นะครับเพราะว่ามันจะเฟิกยากนะครับนี่อ่ะ โยกยากหน่อยเพราะว่าเจาะพอดี ถ้าเจาะหลวมรูใหญ่มันก็หลวมนะครับใช้แป๊บเดียวมันก็เฟิกอีกนะครับนี่ครับ นี่ครับนะไม่ลงแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องดันลงปุ๊บเอาละ ใช้ได้ครับผมเป็นไง ให้ดูภาพรวมๆ นะครับนี่เอาขึ้นปุ๊บนี่เอาขึ้นบนนี้ได้นะครับ เอาลง ปุ๊บ นี่ครับมันจะแน่นติดอยู่แถวๆช่วงเนี้ยนะครับผมเนี่ย เวลาขับเอาขึ้นก็ขึ้นได้ นะครับเวลา เอาลง ปุ๊บก็อยู่เลยนะครับมันจะไม่เอียงลงมาด้านล่างแล้วนะครับผมเห็นไหม นี่คือรูตำแหน่งเดิม นะครับตำแหน่งเดิมบนล่างเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องใส่ เอาออกก่อนผมก็ออกยากด้วยครับ มันค่อนข้างจะ พอดีพอดีจัดครับผมนี่ ก็สลักของลูกค้าตัวนี้นะครับ สึกเป็นร่องเลย <laughs> นะครับผมก็ไปซื้อเปลี่ยนใหม่เอาก็ได้นะครับผมสลักตัวเนี้ย เพราะว่าถ้าของใหม่จริงๆอ่ะเขาจะ ไม่คลอดนะครับอันนี้มันคลอดลงไปนะครับผมอ่ะ เอาออกไม่ได้ด้วยครับแน่นแน่นแน่นจริงครับ รูพอดีมากเป๊ะมากนะครับอ่ะนี่ครับ อ่ะให้ดูสลักนี่ครับ เห็นสลักไหมครับตรงนี้โตตรงนี้โตตรงนี้เล็กตรงนี้เล็ก นะครับผมนี่ สลักไม่เท่ากันแล้ว นะครับแล้วรูพักเท้านะครับ รูพักเท้าก็ฉีกนะครับผมนี่เฟิกหมดเลย นะครับก็ไปเปลี่ยนของใหม่เอานะครับมันก็จะแน่นดีฝ่าเก่าเยอะเลยนะครับแบบนี้ใครสนใจก็ส่งมาซ่อมได้นะครับผม ราคาไม่แพงครับผมแถมเร็วด้วยนะครับผมนี่สีไม่ไหม้ไม่ลอกด้วยนะครับ ดูจากสลักนะครับนี่สลักที่เฟิกใช้งานมาแล้วนะนี่ สลักมันคลอดแล้วนะครับนี่ครับดูจากสลักพอดีขนาดไหนครับใส่นี่ไม่หล่นนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม พอดีจัดนะครับผมรูพอดีเป๊ะเลย6 มิล เห็นไหม บางที่นะครับมันคลอดมันก็จะออกง่ายแต่บางที่มันพอดีเนี่ยมันก็จะดึงออกยากนะครับนะคว่ำไม่หล่นอ่ะเห็นป่ะ มันไม่หลวมนะครับพอดีจัดเลยนะครับผมนี่ต้องค่อยๆเอาออกแบบนี้ นะครับก็สนใจส่งมาทำได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ